คำว่าหมดจดคือบริสุทธิ์ปราศจากเครื่องเข้าไปเศร้าหมองคำว่าล่วงวิสัยของมนุษย์คือล่วงได้แก่ดำรงอยู่ล่วงเลยหูเนื้อซึ่งเป็นวิสัยของมนุษย์เพราะได้ยินเสียงล่วงอุปจาระของมนุษย์ไปคำว่าฟังได้สองเสียงคือฟังเสียงได้สองชนิด สองชนิดอะไรบ้างคือเสียงทิพย์หนึ่งเสียงมนุษย์หนึ่งมีอธิบายว่าเสียงของพวกเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยคำว่าฟังได้ทั้งสองเสียงนี้พึงทราบการกำหนดส่วนที่ได้ยินเสียงดังนี้ คำว่าเสียงเหล่าใดทั้งไกลและใกล้นั้นมีอธิบายว่า เสียงเหล่าใดอยู่ที่ไกลคือแม้จะอยู่ในจักรวาลอื่นและเสียงเหล่าใดที่อยู่ใกล้จนชั้นที่สุดแม้แต่เสียงของสัตว์ตัวเล็กๆที่อยู่อาศัยในร่างกายของตนเธอย่อมได้ยินเสียงเหล่านั้นได้อย่างชัดเจนด้วยคำว่าเสียงเหล่าใดทั้งไกล และใกล้ นั้นพึงทราบการกำหนดอย่างไม่มีเขตแดนดังนี้ ก็ที่พระโสตธาตุนี้จะพึงให้เกิดขึ้นได้ด้วยวิธีการอย่างไรคือภิกษุนั้นต้องการเข้าฌานที่มีอภิญญาเป็นบาทพอออกแล้วมีจิตตั้งมั่นด้วยบริกรรมสมาธิตอนแรกๆพึงนึกถึงเสียงที่หยาบมีเสียงราชสีห์ในป่าเป็นต้นซึ่งอยู่ในที่ไกลที่มาปรากฏทางโสตประสาทตามปกติ พึงนึกถึงเสียงที่ละเอียดเป็นชั้นๆไปโดยลำดับเริ่มต้นแต่เสียงที่หยาบกว่าเขาทั้งหมดอย่างนี้คือเสียงระฆังในวิหารเสียงกลองเสียงสังเสียงที่พวกภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยพากันท่องบ่นอยู่อย่างเต็มกำลัง เสียงที่พวกคนผู้พูดอยู่ตามปกติเช่นว่าอะไรนะขอรับ อะไรกันคุณเป็นต้นเสียงนกเสียงลมเสียงเท้าเสียงน้ำเดือดดังคลักคลักเสียงใบตาลที่แห้งกรอบอยู่ที่แดดเสียงมดดำและมดแดงพระโยคีนั้นพึงสนใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลายในทิศตะวันออกในทิศตะวันตก ในทิศเหนือในทิศใต้ในทิศเบื้องล่างในทิศเบื้องบนในทิศตะวันออกเฉียงเหนือในทิศตะวันออกเฉียงใต้ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือในทิศตะวันตกเฉียงใต้ พระโยคีนั้นพึงสนใจสัทธานิมิตแห่งเสียงทั้งหลายทั้งที่หยาบทั้งที่ละเอียด เสียงเหล่านั้นย่อมปรากฏชัดแก่พระโยคีนั้นผู้มีจิตดำรงอยู่ตามปกติ ก็เมื่อเธอมีจิตเป็นสมาธิด้วยการบริกรรมเสียงย่อมปรากฏชัดเป็นอย่างยิ่งเมื่อเธอมนสิการถึงสัทธานิมิตอยู่นั่นแหลมโนทวาราวชนะเสียงเหล่านั้นอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นอารมณ์เกิดขึ้นว่าที่พระโสตธาตุจักเกิดขึ้นในบัดนี้ เมื่อมโนทวาราวชนะนั้นดับแล้ว ชวนะ4หรือ5ดวงที่มีชวนะ3หรือ4ดวงข้างต้น เป็นกามาวจระมีชื่อว่าบริกรรมอุปจาระอนุโลมและโคตรภู ดวงที่สี่หรือที่ห้าเป็นอัปปนาจิตชั้นรูปาวจระ นับเข้าในฌานหมวดสี่ย่อมแล่นไปฌานใดซึ่งเกิดขึ้นพร้อมกับอัปปนาจิตนั้นในอัปปนาวิถีนั้นพึงทราบว่าทิพโสตธาตุเบื้องหน้าแต่นั้น ทิพโสตธาตุก็ตกไปในกระแสนั้นพระโยคีเมื่อทำทิพโสตธาตุนั้นให้เกิดขึ้น กำลังกำหนดที่ระยะเพียงชั่วองคุลีเดียวว่าจะฟังเสียงในระยะนี้แล้วพึง ให้ขยายแต่นั้นพึงกำหนดด้วยอำนาจ2องคุลี4องคุลี8องคุลีคืบศอกภายในห้องหน้ามุขปราสาทบริเวณสังฆาราม โคจรคามและชนบทเป็นต้นตลอดถึงจักรวาล หรือกำหนดให้ยิ่งกว่านั้นก็ได้กำหนดแล้วพึงให้ขยายออกไปพระโยคีนี้ได้บรรลุอภิญญาแล้วอย่างนี้ ย่อมได้ยินเสียงแม้ที่อยู่ในระยะ โอกาสที่ทิพโสตธาตุญาณที่มีฌานเป็นบาทเป็นอารมณ์ถูกต้องแล้วก็เมื่อฟังอย่างนี้แม้หากจะมีเสียงกึกก้องเป็นอย่างเดียวกันกับเสียงสังกลองและบันเดาะเป็นต้นดังขึ้นไปจนกระทั่งพรหมโลก เมื่อมีความมุ่งหมายจะกำหนดเฉพาะเสียงเดียวเธอก็อาจจะกำหนด แยกเสียงได้ว่านี้เสียงสังนี้เสียงกลองได้ทีเดียว จบทิพโสตธาตุกถา เจโตปริยญาณกถา 401 คำว่าด้วยเจโตปริยญาณในเจโตปริยญาณกถานี้มีอธิบายดังต่อไปนี้ญาณชื่อว่าปริยะเพราะอรรถว่าไปรอบอธิบายว่าย่อมกำหนดด้วยญาณอันกำหนดใจของผู้อื่นได้ชื่อว่าเจโตปริยะ ญาณนั้นด้วยกำหนดใจของผู้อื่นได้ด้วยเหตุนั้นชื่อว่าเจโตปริยญาณ อธิบายว่าเพื่อประโยชน์แก่เจโตปริยญาณนั้นคำว่าของสัตว์อื่นคือ ของสัตว์พวกที่เหลือเว้นตนเสีย แม้คำว่าแห่งบุคคลอื่นนี้ ก็มีความหมายเป็นอันเดียวกันกับบทว่าของสัตว์พวกอื่นนี้เหมือนกัน แต่ที่ท่านทำพยัญชนะให้ต่างกันก็ด้วยอำนาจแห่งเวไนยสัตว์และด้วยความไพเราะแห่งเทศนา คำว่ากำหนด ใจด้วยใจคือกำหนดใจของสัตว์เหล่านั้นด้วยใจของตนเอง คำว่ารู้ชัดคือรู้ทุกสิ่งทุกประการด้วยอำนาจแห่งสัตว์ผู้มีราคะเป็นต้น ถามว่าก็ญาณนี้จะพึงให้เกิดขึ้นได้อย่างไรตอบว่าก็ญาณนี้ย่อมสำเร็จด้วยอำนาจทิพยจักษุ ทิพยจักษุญาณนั้นเป็นบริกรรมแห่งเจโตปริยญาณนี้เอง เพราะเหตุนั้นภิกษุนั้นเจริญอาโลกะกสิณแล้วมองเห็นสีแห่งโลหิตซึ่งเป็นไปอาศัยหทัยรูปของผู้อื่นด้วย จักษุดุจทิพย์แล้วพึงสอบสวนดูจิตก็เมื่อใดโสมนัสจิตเป็นไปเมื่อนั้นหทัยรูปย่อมมีสีแดงเป็นเช่นเดียวกับผลไทรสุกปลั่ง เมื่อใดโทมนัสจิตเป็นไปเมื่อนั้นหทัยรูปย่อมมีสีดำเช่นเดียวกับผลหว้าสุก เมื่อใดอุเบกขาจิตเป็นไปเมื่อนั้นหทัยรูปย่อมผ่องใสเช่นเดียวกับน้ำมันงา เหตุนั้นเธอเห็นสีเลือดหัวใจผู้อื่นว่ารูปนี้มีอินทรีย์คือโสมนัสเป็นสมุฏฐาน รูปนี้อินทรีย์คือโทมนัสเป็นสมุฏฐานรูปนี้มีอินทรีย์คืออุเบกขาเป็นสมุฏฐาน ดังนี้แล้วเมื่อจะสอบสวนพึงทำเจโตปริยญาณให้ถึงความแรงกล้าเถิด แม้เมื่อเจโตปริยญาณนั้นถึงความมีกำลังแรงกล้าอย่างนี้แล้วเธอย่อมรู้ชัดถึงกามาวจรจิตและรูปาวจรจิตอรูปาวจรจิตทั้งหมดอยู่จึงดำเนินเข้าหาจิตอื่นนั่นแล จากจิตนั้นได้โดยลำดับแม้เว้นการดูหทัยรูปจริงอยู่แม้คำนี้ท่านก็กล่าวไว้ในอรรถกถาว่า ถามว่าสำหรับอรูปสมาบัติพระโยคีต้องการจะรู้จิตของผู้อื่นจะดูหทัยรูปของใครจะมองอินทรีย์อันแปลกๆของใคร ตอบไม่ต้องดูของใครอันนี้เป็นวิสัยของท่านผู้มีฤทธิ์คือการที่จะนึกถึงจิต ในที่แห่งใดแห่งหนึ่ง จึงรู้จักจิต16ประเภท ก็ทีนี้ท่านกล่าวหมายถึงผู้ที่ไม่ได้ทำการสั่งสมไว้ ก็ในคำเป็นต้นว่าจิตมีราคะหรือดังนี้มีอธิบายว่าจิตที่สหรคตด้วยโลภะมูลจิต8ดวง พึงทราบว่าจิตมีราคะ จิตที่เป็นกุศลและอัพยากฤตอันเป็นไปในภูมิสี่ที่เหลือเชื่อว่าจิตที่ปราศจากราคะ ก็จิตสี่ดวงเหล่านี้คือจิตที่ประกอบด้วยโทมนัส2ดวงจิตที่ประกอบด้วยวิจิกิจฉา1ดวงจิตที่ประกอบด้วยอุทธัจจะ1ดวง ไม่ได้ทำการรวบรวมเข้าในทุกะนี้แต่พระเถระบางพวกก็ทำการรวบรวมทั้งจิตสี่ดวงนี้นั้นเข้าด้วยก็จิตที่ประกอบด้วยโทมนัส2ดวงชื่อว่าจิตมีโทสะ แม้จิตที่เป็นกุศลและอัพยากฤตเป็นไปในภูมิสี่ แม้ทั้งมวลชื่อว่าจิตที่ปราศจากโทสะ ส่วนจิต10ดวงที่เหลือ ไม่ได้ทำการรวบรวมเข้าในทุกะนี้แต่พระเถระบางพวกก็ทำการรวบรวมอกุศลและจิต10ดวงนั้นเข้าด้วย ก็ในคำว่ามีโมหะปราศจากโมหะนี้มีอธิบายว่าจิต2ดวงคือจิตที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉา1ที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ1ชื่อว่าจิตมีโมหะตามในที่เป็นไปเฉพาะ คือเป็นโมหะแท้ๆไม่ปนด้วยโลภะโทสะฝ่ายอกุศลจิตทั้ง12ดวงพึงทราบว่าจิตมีโมหะเพราะโมหะเกิดในอกุศลทั้งปวง จิตที่เหลือชื่อว่าจิตปราศจากโมหะ ส่วนจิตที่คล้อยไปตามถีนะเจตสิกและมิทะเจตสิก พึงทราบว่าเป็นจิตที่หดหู่ จิตที่คล้อยไปตามอุทธัจจะเจตสิก พึงทราบว่าเป็นจิตที่ฟุ้งซ่าน จิตที่เป็นรูปาวจระและอรูปาวจระ พึงทราบว่าเป็นมหคตจิต จิตที่เหลือจากนั้นพึงทราบว่าไม่ใช่มหคตจิต ที่เป็นไปในภูมิสามแม้ทุกดวง พึงทราบว่าสอุตระจิต จิตที่เป็นไป จิตที่เป็นโลกุตระพึงทราบว่าเป็นอนุตตรจิต จิตที่บรรลุอุปจาระและอัปปนาพึงทราบว่าเป็นจิตที่ตั้งมั่น จิตที่ไม่บรรลุถึงอุปจาระและอัปปนาทั้งสองอย่างนั้นพึงทราบว่าจิตที่ยังไม่ตั้งมั่น จิตที่บรรลุถึงตทังควิมุตติ วิคัมพนาวิมุตติ สมุจเฉทวิมุตติ ปัสสัทธิวิมุตติ และนิสรณวิมุตติ พึงทราบว่าเป็นวิมุตติจิต จิตที่ยังไม่ถึงวิมุตติทั้งสี่อย่างนี้พึงทราบว่ายังไม่เป็นวิมุตติจิต ภิกษุผู้ที่ได้เจโตปริยญาณดังที่ว่ามาทั้งหมดนี้ ย่อมรู้ชัดแม้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าจิตนี้มีราคะไปยันใหญ่ หรือยังไม่หลุดพ้นดังนี้ได้ จบเจโตปริยญาณกถา บุพเพนิวาสานุสติญาณกถา 402 นักศึกษาพึงทราบวินิจฉัยในบุพเพนิวาสานุสติญาณกถาดังต่อไปนี้ คำว่าเพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณกถานี้คือเพื่อประโยชน์แก่ญาณในการนึกถึงขันธ์ที่เคยอาศัยมาในกาลก่อน ที่ชื่อว่าขันธ์ที่เคยอาศัยมาในกาลก่อน ก็คือขันธ์ ที่เคยอยู่ครอบครองในกาลก่อนได้แก่ในชาติที่ล่วงไปแล้วนับไม่ถ้วน คำว่าอยู่ครองคือที่ตนได้เคยครอบครองมาที่ตนได้เคยเสวยผลมา ได้แก่ที่เกิดดับในสันดานของตนหรืออาการต่างๆที่อาศัยขันธ์ คำว่าอยู่ครอบครองคืออยู่ประจำโดยการอยู่อาศัย เป็นโคจรได้แก่ที่กำหนดรู้ชัดได้ด้วยวิญญาณของตน หรือที่กำหนดรู้ชัดได้ด้วยวิญญาณของผู้อื่นในเวลาที่อนุสรณ์ถึงท่านผู้ตัดขาดวัฏสงสารถึงนิพพานแล้ว พระพุทธเจ้าทั้งหลายเท่านั้นจึงจะมีนิวุฒธรรมเหล่านั้นได้ คำว่านึกถึงขันธ์ที่เคยอาศัยมาในกาลก่อนคือพระโยคีนึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยมาในกาลก่อนได้ด้วยสติใด สตินั้นชื่อว่าบุพเพนิวาสานุสติ ญาณอันสัมปยุตด้วยสตินั้นชื่อว่าญาณเพื่อประโยชน์แก่ญาณอันสัมปยุตด้วยสติ นึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยมาในกาลก่อนนี้ดังบรรยายมานี้มีอธิบายว่า เพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณคือเพื่อการบรรลุถึงซึ่งญาณนี้ คำว่าไม่ใช่อย่างเดียวคือหลายอย่าง หรือที่ท่านให้เป็นไปคือพรรณนาได้หลายอย่างคำว่าขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยมาในกาลก่อนคือสันดานที่ตนเคยอยู่อาศัยครอบครองในภพนั้นๆตั้งต้นแต่ภพที่เป็นอดีตล่วงมานี่เอง คำว่านึกได้คือระลึกย้อนไปตามลำดับแห่งขันธ์หรือว่า ตามลำดับจุติและปฏิสนธิ ความจริงชนหกจำพวกย่อมระลึกถึงบุพเพ สันนิวาสนี้ได้คือพวกเดียรถีย์หนึ่งพระสาวกปกติทั้งหลายหนึ่งพระมหาสาวกทั้งหลายหนึ่งพระอัครสาวกทั้งหลายหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายหนึ่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์หนึ่งในชนหกจำพวกนั้นพวกเดียรถีย์ระลึกได้เพียง40 กัปเท่านั้นไม่ยิ่งไปกว่านั้นได้เลยเพราะเหตุไรเพราะมีปัญญาน้อยจริงอยู่พวกเดียรถีย์เหล่านั้นเป็นผู้มีปัญญาน้อยเพราะยังกำหนดนามรูปไม่ได้ พระสาวกปกติทั้งหลายระลึกได้100 กัปก็ได้1,000 กัปก็ได้เพราะมีปัญญามาก พระมหาสาวก80องค์ระลึกได้100,000 กัป พระอัครสาวกทั้งสองระลึกได้1 อสงไขยกำไร100,000 กัป พระปัจเจกพุทธเจ้าระลึกได้2 อสงไขยกำไร100,000 กัปก็อภินิหารของท่านเหล่านั้นมีกำหนดประมาณไว้เท่านี้ส่วนอภินิหารของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มีกำหนดการ อันหนึ่งพวกเดียรถีย์ระลึกได้เฉพาะลำดับแห่งขันธ์เท่านั้นไม่สามารถจะละลำดับขันธ์แล้วมาระลึกโดยจุติและปฏิสนธิได้เลย จริงอยู่เดียรถีย์เหล่านั้นไม่มีการแวะลงสู่ที่ที่ตนปรารถนาได้เช่นเดียวกับคนตาบอดคือคนตาบอดละไม้เท้าเสียแล้วย่อมเดินไปไม่ได้ฉันใดพวกเดียรถีย์ละลำดับแห่งขันธ์แล้วย่อมระลึกไม่ได้ฉันนั้นพระสาวกปกติทั้งหลายย่อมระลึกตามลำดับขันธ์ได้ทั้งระลึกต่อไปด้วยอำนาจจุติและปฏิสนธิก็ได้ พระมหาสาวก80ก็เหมือนกันส่วนอัครสาวกทั้งสองไม่ต้องมีการระลึกตามลำดับขันธ์เพราะว่าท่านเห็นจุติแห่งอัตภาพหนึ่งแล้วเห็นปฏิสนธิและเห็นจุติแห่งอัตภาพอื่นอีกแล้วจึงเห็นปฏิสนธิ ท่านก้าวข้ามไปด้วยอำนาจจุติและปฏิสนธิด้วยอาการอย่างนี้แล พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เหมือนกันแต่สำหรับพระพุทธเจ้าทั้งหลายกิจด้วยการระลึกตามลำดับขันธ์ไม่มีเลยกิจด้วยการระลึกข้ามไปด้วยอำนาจจุติและปฏิสนธิก็ไม่มีจริงอยู่พระพุทธเจ้าเหล่านั้นทรงมีพระประสงค์จะทราบถึงที่ใดที่ใดในเบื้องต่ำหรือเบื้องบนก็ตามถึงเวลาจะผ่านไปตั้งหลายโกฏกับที่นั้นที่นั้นก็ย่อมปรากฏขึ้นทันทีเพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้น จึงทรงย่นย่อได้หลายๆโกฏกับดุจย่นย่อพระบาลี ด้วยมีเปยยาน ฉะนั้นทรงพระประสงค์จะทรงทราบตรงที่ใดที่ใดในกัปใดในภพใดก็ก้าวเจาะลงด้วยพระญาณในที่นั้นที่นั้นในกัปนั้นในภพนั้นได้เลยทรงดำเนินพระญาณไปได้อย่างแม่นยำปานดังราชสีห์ปบสัตว์ในที่นั้นที่นั้นฉะนั้น ก็พระญาณของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นซึ่งดำเนินไปอย่างนี้ย่อมไม่ผิดพลาดในชาติอันเป็นระหว่างระหว่างเมื่อไม่ผิดไม่พลาดย่อมจับเอาเฉพาะที่ซึ่งพระองค์ปรารถนาทีเดียว เปรียบเหมือนอย่างลูกศรที่นายขมังธนูเช่นท่านสรพังคาจารย์ ทำการอบรมยิงขนทรายยิงไปแล้วมิได้กระทบต้นไม้และเครือเถาเป็นต้นในระหว่างย่อมถูกเป้าหมายไม่ผิดไม่พลาดฉันนั้น ก็ในพวกชนผู้นึกถึงบุพเพสันนิวาสได้เหล่านี้การเห็นบุพเพสันนิวาสวงเล็บระลึกชาติได้วงเล็บปิดของพวกเดียรถีย่อมปรากฏเป็นเช่นเดียวกับแสงสว่างแห่งหิ่งห้อยการระลึกชาติได้ของพระสาวกปกติย่อมปรากฏเป็นเช่นเดียวกับแสงประทีปการระลึกชาติได้ของพระมหาสาวกย่อมปรากฏเป็นเช่นเดียวกับแสงคบเพลิง การระลึกชาติได้ของพระอัครสาวกย่อมปรากฏเป็นเช่นเดียวกับแสงดาวประจำรุ่ง การระลึกชาติได้ของพระปัจเจกพุทธเจ้าย่อมปรากฏเป็นเช่นเดียวกับแสงพระจันทร์การระลึกชาติได้ของพระพุทธเจ้าย่อมปรากฏเป็นเช่นเดียวกับแสงพระอาทิตย์พันดวงในฤดูร้อนอันประดับประดาแล้วด้วยพระรัศมีตั้งพันรัศมี อันหนึ่งการระลึกชาติได้ของพวกเดียรถีเป็นดุจการเดินไปด้วยปลายไม้เท้าของคนตาบอดการระลึกชาติได้ของพระสาวกปกติเป็นดุจการเดินทางไปบนสะพานไม้ท่อน การระลึกชาติได้ของพระมหาสาวกเป็นดุจการเดินไปบนสะพานสำหรับเดินเท้าการระลึกชาติได้ของพระอัครสาวกเป็นดุจการไปบนสะพานสำหรับเกวียนที่จะผ่านไปได้การระลึกชาติได้ของพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นดุจการเดินไปตามทางเดินเท้าที่ใหญ่การระลึกชาติได้ของพระพุทธเจ้าเป็นดุจการเดินไปตามทางเกวียนใหญ่ แต่ในอธิการนี้ท่านประสงค์ถึงการระลึกได้ของพวกพระสาวกเพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าคำว่านึกได้คือตามนึกเป็นไปขั้นตอน ด้วยสามารถลำดับขันธ์หรือด้วยสามารถจุติและปฏิสนธิ 403 เพราะฉะนั้นภิกษุผู้เริ่มบำเพ็ญเพียรเพื่อต้องการระลึกชาติได้อย่างนั้นเวลากลับจากบิณฑบาตหลังอาหารไปในที่ลับหลีกเร้นอยู่เข้าฌานทั้งสี่โดยลำดับออกจากฌานที่สี่ซึ่งเป็นบาทแห่งอภิญญาพึงนึกถึงการนั่งครั้งสุดท้ายแต่นั้นพึงนึกถึงกิจที่ตนทำทั้งกลางคืนกลางวันทั้งสิ้น โดยย้อนถอยหลังอย่างนี้คือการให้ปูอาสนะการเข้าสู่เสนาสนะการเก็บบาตรจีวรการฉันภัตตาหารเวลากลับมาจากบ้านเวลาเที่ยวบิณฑบาตในบ้านเวลาเข้าไปสู่บ้านเพื่อบิณฑบาตในบ้านเวลาออกจากวิหารเวลาไหว้ลานพระเจดีย์และลานพระศรีมหาโพธิ์เวลาล้างบาตรเวลารับบาตรกิจที่ทำแล้วตั้งแต่การรับบาตรตราบเท่าถึงการล้างหน้ากิจที่ทำแล้วในเวลาใกล้รุ่ง กิจที่ทำแล้วในมัชฌิมยามกิจที่ทำแล้วในปฐมยาม ก็กิจเพียงเท่านี้ย่อมปรากฏแจ้งแก่จิตปกติ แต่ปรากฏแจ่มอย่างยิ่งแก่จิตที่เป็นสมาธิ เพราะการบริกรรมก็หากว่าในกิจเหล่านี้บางอย่างไม่ปรากฏไซต้องเข้าฌานที่เป็นบาทออกแล้วจึงนึกถึงทำได้ถึงเพียงนี้กิจย่อมปรากฏดุจประทีปลุกโพลงแล้วพึงนึกถึงกิจที่ตนทำโดยถอยหลังอย่างเดียวดังพรรณนามานี้ แม้ในวันที่สองแม้ในวันที่สามที่สี่ที่ห้าแม้ในวันที่10แม้ในกึ่งเดือนแม้ทั้งเดือนหรือตลอด10ปี20ปีโดยอบายนี้อยู่ พึงนึกถึงนามรูปซึ่งเป็นไปในขณะจุติในภพก่อนได้ก็ภิกษุผู้เป็นบัณฑิตย่อมอาจเพื่อจะเพิกปฏิสนธิทำนามรูปในขณะจุติให้เป็นอารมณ์ได้โดยวาระเดียวเท่านั้นก็เพราะเหตุที่นามรูปในภพก่อนดับไม่มีเหลือนามรูปอื่นเกิดขึ้นเหตุนั้นฐานนั้นอันคนทรามปัญญาจึงมองเห็นได้ยาก ดุจที่มืดมิด อันของหนาทึบครอบเทินไว้ในเบื้องบนภิกษุนั้นไม่พึงทอดธุระเสียโดยท้อใจว่าเราไม่อาจจะเพิกปฏิสนธิทำนามรูปซึ่งเป็นไปในขณะจุติให้เป็นอารมณ์ได้ ก็เธอพึงเข้าฌานที่เป็นบาทนั่นแหละบ่อยๆและเธอออกจากฌานนั้นแล้วพึงนึกถึงที่นั้นเถิด ด้วยว่าเมื่อเธอทำไปอย่างนี้ก็เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังเริ่มจะตัดต้นไม้ใหญ่เพื่อจะนำมาทำเป็นช่อฟ้าเรือนยอดพอเริ่มตัดกิ่งและใบเท่านั้นคมขวานก็บิ่นอยู่ไปไม่สามารถจะตัดไม้ใหญ่ได้แต่ก็ไม่ทอดทุระเสียเลยไปสู่โรงตีเหล็กให้ช่างตีขวานให้คมแล้วกลับมาตัดใหม่อีกขวานก็บิ่นอยู่อีกเป็นวาระที่สองจึงไปให้ช่างตีขวานให้คมอีกเหมือนเดิมแล้วกลับมาตัดอีกเมื่อเธอตัดอยู่อย่างนี้ไม่นานนักก็จะพึงโค่นต้นไม้ใหญ่ลงได้ เพราะต้นไม้ที่ตัดไปแล้วไม่ต้องการมีการตัดอีกและที่ยังไม่ได้ตัดก็ต้องตัดอีกต่อไปฉันใดพระโยคีออกจากฌานที่เป็นบาทไม่นึกถึงฐานะที่ตนนึกในกาลก่อนนึกเฉพาะแต่ปฏิสนธิอย่างเดียวไม่นานนักก็จะเพิกปฏิสนธิทำนามรูปซึ่งเป็นไปขณะจุติให้เป็นอารมณ์ได้ฉะนั้นนักปราชญ์พึงแสดงใจความอย่างนี้โดยเปรียบเหมือนคนผ่าฟืนและช่างโกนผมเป็นต้นก็ได้ ก็ในญาณเหล่านั้นญาณที่ทำนามรูปให้เป็นอารมณ์เป็นไปแล้ว ตั้งแต่การนั่งครั้งหลังจนถึงปฏิสนธิ ย่อมไม่ชื่อว่าบุพเพนิวาสาญาณ แต่ญาณนั้นชื่อว่าเป็นญาณที่สัมปยุตด้วยบริกรรมสมาธิอาจารย์พวกหนึ่งกล่าวว่าอตีตังสญาณดังนี้ก็มีคำของอาจารย์พวกหนึ่งนั้นไม่ถูกเพราะอตีตังสญาณหมายถึงรูปาวจระส่วนบริกรรมสมาธิเป็นกามาวจระในเวลาใดมโนทวาราวชนะก้าวล่วงปฏิสนธิทำนามรูปซึ่งเป็นไปในขณะจุติให้เป็นอารมณ์แล้วเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้นก็ครั้นเมื่อมโนทวาราวชนะนั้นดับแล้วชวนะสี่หรือห้าดวงที่ ดวงต้นเป็นกามาวจระมีนามว่าบริกรรมเป็นต้นดวงสุดท้ายเป็นอัปปนาจิตนับเนื่องในจตุตถฌานชั้นรูปาวจระตามในที่กล่าวมาแล้วในก่อน ทำนามรูปนั่นแหละให้เป็นอารมณ์ย่อมแล่นไป ในเวลานั้นญาณร่วมกับจิตนั้นอันใดย่อมเกิดแก่ภิกษุนั้นญาณนี้ชื่อว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณพระโยคีย่อมระลึกถึงบุพเพสันนิวาสได้หลายอย่างด้วยสติอันสัมปยุตด้วยญาณนั้น นี่คืออะไรคือนึกถึงบุพเพสันนิวาสมีหลายอย่างพร้อมทั้งอาการและพร้อมทั้งอุเทศดังบรรยายมานี้ตลอดชาติหนึ่งบ้างสองชาติบ้าง เปยยัน ชนี้แล404ในบทเหล่านั้นบทว่าตลอดชาติหนึ่งบ้างคือนึกได้ซึ่งขันธสันดานอันนับเนื่องในภพหนึ่งซึ่งมีปฏิสนธิเป็นต้นมีจุติเป็นปริโยสารแม้ในคำเป็นต้นว่าสองชาติก็มีในอย่างนี้เหมือนกัน ก็ในคำเป็นต้นว่าตลอดสังวัตตกัปเป็นอเนกมีอธิบายว่ากัปที่เสื่อมอยู่พึงทราบว่าสังวัตตกัป กัปที่เจริญพึงทราบว่าวิวัตตกัปในกัปทั้งสองนั้นสังวัตตทายีสัตว์ท่าน กำหนดถือเอาด้วยสังวัตตกัปเพราะเหตุไรเพราะมี สังวัตตกัปนั้นเป็นมูล ส่วนวิวัตตถายีสัตว์ท่านกำหนดด้วยวิวัตตกัปก็เมื่อเป็นอย่างนี้อสงไขยกัปเหล่าใดซึ่งตรัสไว้ว่าที่หลายอสงไขยแห่งกัปสี่อย่างเหล่านี้สี่อย่างเป็นไฉนคือสังวัตตะอสงไขยหนึ่งสังวัตตะถายีอสงไขยหนึ่งวิวัตตะอสงไขยหนึ่งวิวัตตะถายีอสงไขยหนึ่งดังนี้อสงไขยเหล่านั้นย่อมเป็นอันพระองค์กำหนดไว้ดีแล้ว เหตุอสงไขยสลายในอสงไขยเหล่านั้นมีเหตุสลายสามอย่างคือ อาโปสังวัตตะสลายเพราะน้ำหนึ่งเตโชสังวัตตะสลายเพราะไฟหนึ่งวายโยสังวัตตะสลายเพราะลมหนึ่ง แดนของสังวัตตะถึงความสลายมีสามชั้นคือพรหมโลกชั้นอภัสราหนึ่งพรหมโลกชั้นสุภกิณหาหนึ่งพรหมโลกชั้นเวหัพพราหนึ่งก็เมื่อใดกับย่อมย่อยยับไปเพราะไฟ โลกย่อมถูกไฟไหม้ภายใต้แต่ชั้นอภัสราพรหมลงมา เมื่อใดกับย่อมย่อยยับไปเพราะน้ำโลกย่อมถูกน้ำละลายภายใต้แต่ชั้นสุภกิณหาพรหมลงมา เมื่อใดกับย่อยยับไปเพราะลมโลกย่อมถูกพัด โลกย่อมถูกลมพัดกระจัดกระจายภายใต้แต่ชั้นเวหัพพราพรหมลงมาแต่เมื่อว่าโดยพิสดารสิ้นเขตแห่งพระพุทธเจ้ายุคหนึ่งกับก็ย่อมชิบหายไปแม้ทุกเมื่อไป